สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ Phanphicha ขอขอบคุณคนที่เข้าไปดู แล้วก็ขอขอบคุณคนที่เอ่อผู้ผู้ฟังที่ Subscribe ติดตามกดช่องของ Phanphicha นะคะ มันก็เป็นแรงใจที่จะทำให้เราทำต่อไปแล้วก็ฝึกฝนให้ดูแม่นยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ยังอยู่กับหินรูนส์นะคะ ซึ่งเราจะโฟกัสกันที่เรื่องความรักค่ะ เป็นเรื่องความรักอย่างเดียวเลยคือวิธีก็คือว่า Phanphicha จะเอาหินทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในถุงนะคะ เสร็จแล้ว Phanphicha ก็จะเลือกออกมา กองละสาม สามอันนะคะ ทั้งหมดสี่กองนะคะ แล้ว Phanphicha ก็จะให้ทางท่านผู้ฟังนะคะ ตั้งจิตว่าคุณเลือกกองไหนนะคะ เดี๋ยว Phanphicha จะเอาใส่ซองแล้วเดี๋ยว Phanphicha จะตั้งสมาธิไปด้วย ส่วนทางผู้ฟังนะคะ ก็ดูไปแล้วก็ตั้งจิตเหมือนกันในการเลือกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูกันค่ะขออนุญาตปรับเลื่อนขึ้นไปสักเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดมีสี่กองนะคะ พิชาจะเริ่มต้นที่กองนี้เป็นกองที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นกองที่หนึ่ง ถัดมาเป็นกองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะคะ ขอให้ท่าน ผู้ฟังทุกคนก็คือตั้งจิตว่าเราจะ เลือกกองไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวพิชาจะ เปิดทีละกองนะคะ ทีนี้เอ่อตรงนี้มันก็คล้ายๆเหมือน ดูดวง คราวที่แล้วที่ใช้ หินรูนดูก็คือมันจะแค่เป็นประมาณช่วง เอ่อสิบห้ากันยาถึงสิบห้าตุลานะคะ ในช่วงระยะเวลาณปัจจุบันนี้ค่ะ โอเคตอนนี้เราพิชาจะขอให้ทุกท่านเลือกกองไว้ในใจนะคะแล้วเดี๋ยวพิชาจะเริ่มกองที่หนึ่งก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะเราได้หินอะไรกันบ้างเอ่ย ได้หิน อิงวาส หิน ฮาลากัส และก็หิน เบอร์คานานะคะ ทีนี้บอก สั้นๆก่อนที่จะไปยาวๆแล้วกันนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยตัวอิงวาสเนี่ย เขาจะเปรียบได้กับเทพเจ้าแห่งฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งก็หมายถึงความเจริญเติบโตแล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ถ้าปีที่สองเนี่ยฮาลากาสเนี่ย จะเปรียบ เทียบได้กับไพ่ยิปซีคือตัว Tower ค่ะ คนที่ดูไพ่ยิปซี ก็น่าจะรู้ความหมายของ Tower นะคะ ส่วน หินเบอร์คาน่านะคะ ตัวนี้ จะเปรียบได้กับไพ่ยิปซีตัว Empress ค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะไม่ว่ามันมี Tower ขึ้นนะคะมันมีไปได้สองสถานการณ์แบบ สุดโต่งอะค่ะ คือถ้าคนที่มีคู่มีความรักอยู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์น่ะมันจะมีโอกาสที่แบบเติบโตมีความสัมพันธ์ที่ ดีขึ้นไปอีก มั่นคงไปอีกว่าอนาคตฉันเนี่ยจะอยู่ที่คนคนนี้แหละ ค่ะแล้วก็ คนที่แบบ คบกันแบบคืออยู่สถานะที่แบบอยู่ด้วยกันหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่แบบ ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์ได้นะคะ ค่ะ และในส่วนของคนโสดเนี่ย อาจจะเป็นแบบ แอบรักเขานะคะ แต่เขารักเราหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้นะ อืม ก็แต่ว่าคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกใจได้ด้วยในช่วงนี้นะคะ อ้าว แล้วที่เมื่อกี้พี่ชาบอกว่ามี Tower อ่ะ ทำไมมันดูย้อนแย้งล่ะ เพราะ Tower มันจะเป็นเหมือนภาพ ตึกล้มนะคะ ใช่ไหมคะ ใน ในของไพ่ยิปซี ก็คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะ นั่นก็คือว่า ถ้าคนไหนที่มีความรักที่ดีมันจะดียิ่งขึ้นไปอีก นะคะ แต่ถ้าคนไหนอยู่ดีๆก็คบกันดีๆ แล้วอยู่ดีๆมันก็เปลี่ยนแปลงกระทันหันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้วยมาจากเรื่องใดๆก็ตาม เอ่อ ทะเลาะกัน มีมือที่สาม หรืออะไรใดๆ อะไรใดๆก็ตาม มันก็คือแบบเหมือนพังเลย จบเลยนะคะ คือถ้าไม่ดีก็แย่เลย คือสุดโต่งนะคะ สำหรับไพ่กองที่หนึ่ง ค่ะ อ่า โอเค ก็ยังไงขอให้ ทาง เอ่อ ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งอะค่ะ เป็นไปในทางบวกนะคะ มากกว่าเป็นไป ตามหินฮาลากัสนะคะ ก็ขอให้เป็นไป ด้วยดีนะคะ สัมพันธ์ มั่นคงขึ้นนะคะ สำหรับกองที่หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกองที่สองกันค่ะ กองที่สองนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สอง มีหินอะไรบ้างเอ่ย มี หินเจรา เจรานี่จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการ เก็บเกี่ยว ผลประโยชน์ผลลัพธ์ที่เราได้ลงทุนลงแรงไปนะคะ ต่อไปคือหินอัลซุสนะคะ หินอัลซุสเนี่ย เป็นหินแห่งการสื่อสารแล้วก็สติปัญญาค่ะ อันสุดท้ายนะคะ หินเคนัสค่ะ หินเคนัสนี่คือเปรียบเสมือนกับคบเพลิงนะคะ เหมือนเป็นแสงแห่งความสว่าง ความรู้แล้วก็ แรงบันดาลใจ แล้วเราจะปิดทำไม โอเค เอ่อ เราประมวลโดยดูทั้งสามใบประกอบกันนะคะ เราไม่ได้ดูเป็นลำดับ ก็คือ เราใช้ทั้งสามตัวตีความหมายร่วมกันค่ะ อ่า กองที่สองในเรื่องความรักนะคะ มันบ่งบอกถึงว่า มันเวลา มันเป็นเวลาที่ได้ที่พอดีอะ เหมือนถ้าแบบจีบก็คือ อะละ สำเร็จละตอนเนี้ย คือมัน มันบ่งบอกถึงว่าคุณได้พยายาม ที่ผ่านมาคุณแบบ คุณลงทุนทั้งเวลาทั้งความพยายามเพื่อที่จะได้คบกับคนที่คุณชอบนะคะ ซึ่งมันก็สำเร็จด้วยนะ อืม มันก็ มันก็สำเร็จ มันก็โอเคเป็นแบบเหมือนคนที่ใช่ซึ่งกันและกันเลยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีการเปิดใจแบบมีการรับฟังซึ่งกันและกัน ก็จะความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย คลั่งรักนะคะ เป็นไปในทางบวกทุกอันเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าแบบมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ใช่แบบว่า จะทำให้แยกจากกันนะคะ พอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ก็จะแบบร่วมใจกัน เอ่อ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ อืม เป็น เป็นไพ่ เป็นกองที่ดีมากเลย สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาความรักเนี่ย ก็หมายถึงว่าคุณก็อยากจริงจังกับคนนั้นแล้วอะค่ะ มันอีกในนึงนะ ก็คือว่า มันก็มีว่า เออ คุณน่ะไปแอบชอบใครกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นคนที่เหมือนเป็นสเปคของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่คุณแอบชอบ หรือถ้าเกิดคนโสดนี่นะคะ แล้วแบบมีแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบส่งมาให้ เนื่องจากว่าไปมูหรือไปขอมา ก็อาจจะมีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกใจได้นะคะ อันนี้ก็ดีใจสำหรับกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สองดีเลยแหละนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันกองที่สามดีกว่า มาถึงกองที่สี่แล้วนะคะ ก็เป็นกองสุดท้าย เรามีหินอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะ หินไรโด เป็นไรโดประมาณนี้ ตัวที่สองนะคะ หินอุนโย ตัวที่สามนะคะ หินเกโบ อันนี้ลงท้ายด้วยสระโอหมดเลยเนาะ ไรโด วุนโย เกโบ ค่ะ โอเค มาถึงกล่องสุด กล่องไม่ใช่กล่อง กองสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ หินอันแรกเลย ไรโดเนี่ย เขาจะแบบสื่อไปเรื่องของการเคลื่อนที่อะค่ะ แต่เป็นการเคลื่อนที่ที่แบบมีเป้าหมาย ไม่ใช่เคลื่อนที่แบบสเปะสปะอะไรเงี้ยนะ คือเขามีเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว แบบเขาเป็นขาลุยอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวที่สองเนี่ย หินวุนโยนะคะ วุนโยเนี่ยเป็นหินที่หมายถึงความสุขหรือความปิตินะคะ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายนั้นนะคะ หินเกโบ เกโบเนี่ย เอ่อ ถ้าจะเปรียบกับไพ่ยิปซีอ่ะ มันก็คือเป็นไพ่ที่เป็นถ้วยสองใบอะค่ะ เอ่อ สำหรับการดูนะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ดูแยกลำดับก่อนหลัง เราเอาไพ่ เอ้ย เราเอาหินทั้งสามอะค่ะ มาประมวลรวมกันนะคะ ในการประเมินเหตุการณ์สถานหรือสถานะ สถา สถานการณ์ของความรักณปัจจุบัน ก็คือประมาณวันที่ สิบห้า ตุลา ประมาณ สิบห้า กันยาถึง สิบห้า ตุลานะคะ ตอนที่สี่นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคนคบอยู่แล้วอ่ะ จะบอกว่าอิจฉาเลยนะคะ ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความสุข แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละ ฉันน่ะเจอคนที่ใช่ คนที่ฟ้าส่งมาอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมองหาที่จะกระชับสัมพันธ์มากขึ้น ก็คือเหมือนแบบทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีการเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าสำหรับคนโสดเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามี มี ไม่มีโอกาสนะ คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ ในระหว่างการเดินทางก็ได้เหมือนกันนะคะ คือกองสุดท้ายเนี่ยพูดได้สั้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคือเป็นหินที่ดีทุกตัวเลยค่ะ เป็นหินที่เสริมเรื่องของความรักทุกตัวเลย ต้องแอบอิจฉาเบาๆนะคะ วันนี้พี่ชาก็หวังว่าทุกคน เอ่อ ฟังแล้วอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรือยังไงก็ตามแต่ก็เป็นแนวในการที่แบบเราจะ ถ้าคนมีคู่ก็โอเคเราอาจจะแบบเปิดใจมากขึ้นไหม ถ้าแบบมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แก้ไขปัญหาร่วมกัน หรือว่าคนโสดก็ เอ่อ ก็อาจจะไปลองมูดูบ้างก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากมีคนที่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากมีเราเฉยๆ เอ่อ บางทีก็เข้ามาเองอะค่ะ นะคะ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ หรือว่าบางคนก็โสดยาวๆเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะตรงนี้ วันนี้พี่ชาก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงพี่ชาขอ เอ่อ ขอไลค์ Subscribe ติดอ่างเลย <laughs> ขอไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการดูเรื่องอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกองที่สามกันแล้วนะคะ ดูซิว่าเราได้หินอะไรกันบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ หินอูรูสนะคะ อันที่สอง หินโซวิโล อันที่สาม หิน แอร์ฮวาสนะคะ ทั้งนี้การประมวล เรื่องความรักจะไม่ได้เรียงลำดับตามตำแหน่งของไพ่นะคะ ก็คือ เอ่อ จะเอาไพ่ ไม่ใช่ไพ่อีกแล้วเนาะ จะเอาหินทั้งสามเนี่ยค่ะ มาประมวล กันนะคะ เป็นสถานการณ์ความรักปัจจุบันก็คือประมาณ สิบห้า กันยาถึง สิบห้า ตุลานะคะ เอ่อ ตัวแรกเลยเนี่ย หินอูรุสเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะความแข็งแข็งแกร่งนะคะ คือเขาแปลว่า วัวป่าหรือว่าเป็นสัตว์ใหญ่อะค่ะ คือเขาจะมีแบบพลัง เยอะประมาณนี้ มีความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค ได้นะคะ ส่วนหินโซฟีโรเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเปรียบได้กับ The Sun นะคะ The Sun ซึ่งเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ เป็นพลังงานที่มองโลกในแง่บวก แล้วก็ความสำเร็จค่ะ ส่วนหินอันสุดท้ายอะนะคะ หินแอร์ฮวาส มัน ไปคล้ายกับ ก็มีความหมายคล้ายๆกับไพ่ ยิปซีตัวที่เป็นเดธอะค่ะ แต่ว่า ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คือ บางทีความ ความหมายอะมันมันต้องขึ้นอยู่กับบริบทของไพ่ตัวอื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีไพ่เดธขึ้นก็ ยังไม่ต้องกังวลค่ะ โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นการที่แบบ ไปจบกับคนเก่า แล้วก็มาเริ่มกับคนใหม่ค่ะ หรือ เอ่อ เป็นการ เลิกกันไป แล้วกลับมาเริ่มกันใหม่ ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าสำหรับเป็นแบบกรณีที่เลิกกับคนเก่าก็จะมีโอกาสได้ปรับความสัมพันธ์ มีความ เอ่อ เปิดใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะเคลียร์กันได้ชัดเจน ก็ยังมีโอกาสที่จะคบกับคนเก่าต่อไปได้ แต่ว่ามันจะเป็นการที่แบบเลิกไปก่อนแหละ อืม มันจะมีการเลิกกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ ในความหมายของ กองที่สามนะคะ ส่วน คนที่แบบเป็นคนที่สมมุติจบกับคนเก่าไปแล้วนะคะ เริ่มแบบคนใหม่เนี่ย เขาก็จะแบบ จะการจีบกันนี่คือจะเป็นแบบการชัดเจนมากเลยว่าฉันชอบคนนี้ ฉันถูกใจคนนี้ แล้วก็แบบแสดงให้เห็นเลยว่าเนี่ย คนเนี้ยฉันอยากได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะ คือเป็นความรักที่มี passion สูง เป็นความรักแบบคนคลั่งรักอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า อย่างคนที่แบบโสดโสดจริงๆ คือโสด โสดมาแล้ว โสด โสด โสดแบบก่อนหน้านี้ยังไม่เคย ไม่ ไม่ได้คบใครอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนที่โสดเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เรา รู้สึก สดใสขึ้น มันเป็นเวลาที่ เรามีโอกาสจะได้พบเจอคนที่เรารู้สึก ถูกใจนะคะ ถูกค่ะ มีโอกาสนะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของ กองที่สามเนี่ย เป็นแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ แต่ถ้าเคลียร์ได้กับคนเก่า ถ้าได้นะ ก็จะคบต่อไปได้ค่ะ แล้วก็คนโสดก็มีโอกาสพบคนที่ใช่ในช่วงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกองสุดท้ายกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ค่ะ